โอ้ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ อยู่กับผมอากิยามะมิโอะนะ ซึ่งเขาแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ไนท์ในมาสค์ไรเดอร์ริวคิ เอ้ย มันคนละอากิยามะแล้วชิบหาย โอเคนะ วันนี้เราก็ในเกม Minecraft กับนายโปรเจกต์ Extreme Survival EP ที่ 4 โอเค ก็ EP ที่ 4 นี้นะครับผมนะ ก็ ผมเคยอัดไปแล้วนะรอบหนึ่งนะ แต่ว่า มันเกิดเหตุว่าคลิปแม่ง lag ชิบหายนะท่านผู้ชมนะ และคลิปนั้นเป็นคลิปที่แบบว่ากู get wrecked มากๆนะตอนก่อนที่กูนั้นจะลบคลิปนั้นทิ้งไปนะ เพราะว่าแม่ง lag ชิบหายดูไม่ได้ด้วยแล้วมันก็โอ้โหสุดจะหัวร้อนนะท่านผู้ชมนะ แต่ท่านผู้ชมคงจะเห็นอะไรแปลกๆที่ชุดผมใช่ไหม เออ แล้วก็จะสังเกตได้ว่า ของกู หายหมดเลย <laughs> ของกูคือไปหมดแล้ว เนื่องจากว่าผมไปฟาร์มมาแล้วทีนี้ เฮ้ย แม่งอะไรตอกหน้าวะคือผมไปฟาร์มมาแล้วผมก็กะจะไปที่ biome ทะเลทรายเพื่อจะที่จะไปตามหาร่มนะ เพราะว่าผมคลิปที่ผมลบไปนั้น ผมได้ตั้ง2เป้าหมายก็คือ ผมจะทำ waystone waystone ก็คือเจ้าแป๊บนึงนะ นี่ท่านผู้ชมนี่ผมจะทำเจ้านี่ waystone นะ แต่ว่าอุปกรณ์ผมไม่ครบไงผมก็เลยเปลี่ยนแผนอีกแผนหนึ่งที่จะทำในคลิปนั้นก็คือตามหาเจ้า นี่กูต้องเลื่อนหาอีกเหรอเนี่ย นี่ผมต้องตามหาเจ้านี่ท่านผู้ชม นี่ ก็คือร่มท่านผู้ชมนะ ซึ่งถามว่ามีประโยชน์อะไรนะ ก็เอาไว้กันฝนนะ สุดยอด อันนั้นประโยชน์ในชีวิตจริง แต่ในเกมมันไม่ใช่ คือในเกมก็คือมันสามารถเป็นโล่กับ glider ที่ประมาณว่าแบบเครื่องร่อนอ่ะนั่นแหละ มีประโยชน์มากนะท่านผู้ชมนะ มันสามารถสู้ Ender Dragon ได้นะท่านผู้ชมนะ และจุดมุ่งหมายของซีรีส์นี้ก็คือฆ่า Ender Dragon นะ แล้วก็ฆ่าบอสลองนะ ประมาณนั้นแหละ ซึ่งถามว่ากูเจอไหมในคลิปไม่เจอ แต่นอกเกมกูเจอ แต่ไม่เจอปราสาท เจอแต่ biome ทะเลทราย ซึ่งกูตาย <laughs> เวลตอนแรกกูมีประมาณ 20 กว่า ตอนนี้เหลือแค่7 ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหัวร้อนนะ เพราะว่ากูโดนไซคอบฆ่านะ ไซคอบคือตัวอะไร มันเป็นยักษ์ตาเดียวท่านผู้ชมนะ จาก mod Ice and Fire นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ก็เรียกได้ว่ากู get wrecked ตามระเบียบนะ เพราะว่ากูเกือบหนีรอดแล้ว แม่งไม่น่าติดเขาตรงแถวแถวสวรรค์หน้าเลย แล้วแม่งตามกูมาด้วย ตามมาไม่พอกูเจออีกตัวหนึ่งแม่งตามมากันอีก โอ้โห กูปวดหัวเลย แต่ว่าผมวันนั้นก็ได้พัฒนาตัวเองมาค่อนข้างนิดนึงมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็พัฒนาได้ไปเยอะอยู่อ่ะฮะโอเคท่านผู้ชม ซึ่งผมมีอย่างหนึ่งจะมาบอกก็คือ มันเกิดบั๊กส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมนะ ซึ่งถ้ากูกดวิ่ง หรือทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ แม่งจะมีเสียงมังกรมาโผล่ตลอดเวลาท่านผู้ชมนะฟังดู ซึ่งมันเกิดบั๊กนี้ตอนที่ผมนั้นกำลัง ทำชุดเจ้าแร่อะไรวะ เจ้าใช้แร่อะไรทำนี่แร่นี้ ออนโอ้โหอ่านยากจังวะ ซึ่งไอ้แร่นั้นอ่ะผมเอาทำ craft ชุดเกราะเสร็จปุ๊บใส่เรียบร้อยเลย คือเสียงมาเลยนะผู้ชมนะ แล้วเวลากูขึ้นที่ แม่งจะมาทันทีนะผู้ชม ซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วกูปิดเสียงดีกว่า ลดเสียงประมาณสัก20แล้วกันเนาะ โอเค น่าจะช่วยได้มั้ง เดี๋ยวกูก็เปิดเพลงทับลงไปเองอะแล้วก็จะเห็นได้ว่าผมนั้นมีสมุดนี่ โอ้โห การ วิวัฒนาการนี่มันเรื่องล้ำซะจริงๆ ซึ่งไอ้สมุดนี้นะผู้ชมนะ มันเป็นนี่ แผนที่นะผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมนะ มันใช้ดีกว่าแผนที่ด้วยซ้ำนะ สามารถ mark จุดได้นะ มีประโยชน์สุดๆเลยนะไอ้นี่เนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วก็ผมได้ทำการ craft Battle Axe นะ ซึ่ง damage เข้า 15นะผู้ชมนะ ซึ่งวิธีการ craft ก็ craft ง่ายมากๆนะ ก็ทำงี้เลยนะผู้ชมนะ แต่ว่าตอนนี้ Battle Axe ผมใกล้พังแล้ว เดี๋ยว craft ใหม่เลยดีกว่าเนาะ แล้วก็จุ๊บๆนะ craft ง่ายสุดๆ แล้วก็เอามาบวกกัน เนาะกลายเป็นของใหม่ไปเลยทีเดียว โอเค มาก็วันนี้จะมาทำ waystone นะ แต่ว่า ของครบหรือยัง ครบแล้วท่านผู้ชมนะ ของครบแล้ว กูต้องลากเลือดแค่ไหนกว่ากูจะมาทำขนาดนี้ได้ ต้อง ดิ้นรนทุรนทุรายล่า Enderman กว่าจะได้มาแค่นี้ แค่นี้ถือว่าเป็นบุญตาแค่ไหนแล้วท่านผู้ชม โอเค ก็เอาเจ้า Emerald แล้วก็เอา นี่ Purple Dye ผมเอาไอ้ดอกไม้อะไรวะ Red Dye มาผสมกับBlue Dye ก็จะได้เป็น Purple Dye เป็นไง เรียนสีนะผู้ชม นี่บอกแล้วตั้งใจเรียนศิลปะนะผู้ชมนะ มันสามารถใช้ได้ นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้เรื่องไหนได้ แต่ใช้เรื่องนี้แล้วกัน ใครอยากเป็นศิลปินอะไรพวกนี้ อ้าว เดี๋ยวมันค้ามอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ กูค้าผิดแน่ๆเลย โอเค อย่างนี้ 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 ใช่ไหม ใช่แล้วแหละไอ้เวน เฮ้ย มีบางอย่างผิดพลาดละ ต้องมีบางอย่างผิดพลาดแล้ว มันต้องทำ warp stone อ่ะ เนี่ย ซึ่ง โอเค โอเค เนาะแม่ใครๆก็ทำได้คุณผู้ชมนะ แม่ กูแบบเทพจริงเลยไม่ต้องเปิดสูตรด้วยซ้ำนะผู้ชม แม่เดี๋ยวเอา obsidian มาด้วย โอเค มา เฮ้ย แต่แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมนะ ก็กด B เห็นไหมท่านผู้ชมนะ ก็จะเห็นได้ว่าผมนั้น เนี่ย ของหายกระเป๋าใหม่นะผู้ชมนะ ซึ่งผมมี charcoal filter ซึ่ง charcoal filter เอาไว้สำหรับ แบบกรอกน้ำท่านผู้ชมนะ ซึ่งอันนี้ใช้ดีมาก แล้วก็นี่ crafting upgrade นะ ซึ่งผมสามารถ craft กระเป๋าได้แล้ว ไม่ใช่สิ ผมสามารถที่จะ craft ไปที่ไหน เวลาผมไปที่ไหนก็ได้ ผมสามารถ craft มันได้แล้วท่านผู้ชมนะ craft ไปได้เลยนะ เพราะว่ามัน อ้าว โอเค อย่างนี้ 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 เนาะ แค่นี้เอง โอเค แล้วเราจะตั้งไอ้ศิลานี้ไว้ไหนดีนะ ก็เอาไว้ตรงประมาณตรงนี้แล้วกัน แล้วให้ตั้งชื่อด้วยเอาชื่ออะไรดีวะนี่ชื่อนี้น่าจะเป็นสิริมงคลนะผู้ชมนะไปไตซะสุดยอดมากเลยนะเป็นชื่อที่โคตรแหมให้ความแบบสิริมงคลแก่ชีวิตนะผู้ชมนะกูทำบ้าอะไรเนี่ย โอเคแล้วถามว่าเราจะทำยังไงกับเจ้าหินนั้นเหรอ ก็ไม่รู้ว่าทำไงวะซึ่งเราต้องมีเจ้านี่ท่านผู้ชมนะ return หรือไม่ก็ craft ไอ้พวกนี้มาเลยนะท่านผู้ชมซึ่งไอ้ return นี่ผมต้อง craft ก่อนนะเพราะว่ามันเรียกได้ว่า craft ง่ายสุดแล้วนะของ mod warp stone เอ้ย mod อะไรวะ waystone อะไรของกูเนี่ยซึ่งมันใช้ gold nugget แล้วก็ purple dye แล้วก็ กระดาษกูมี นี่ไง sugar cane กูทำฟาร์มไว้ข้างหน้านะได้เยอะเลยทีเดียวส่วนทองกูก็ไปหาในเหมืองนี่ไง ก็ craft มาเลยโอ้โหเอาหมดเลยเหรอเสร็จปุ๊บก็วาง แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยได้มา3อันคุ้มนะผู้ชม นี่ได้มา30อัน โธ่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองนอนด่วน โอเคก็มันมืดแล้วก็ต้องนอนนะอย่านอนดึกนะผู้ชมนะเมื่อคืนกูก็รอแม่งเอ้ย กำลังจะดูแดงเดือดไม่น่าเลยกูโอเคเดี๋ยวลองทดลองหน่อยแล้วกูจะออกมาทำไมอ่ะโอเคทดลองหน่อยคลิกขวาใช่ไหม งอ โอ้ใช้ดีเหลือเกิน แม่เก็บไปเลยโอเค ก็ก่อนอื่นเราต้องฆ่าซอมบี้ที่อยู่ตรงนี้ก่อน สวัสดี กูบอกเลยว่าถ้าไซคอปมันมาเกิดแถวๆบ้านกู แม่งจะเป็นอะไรที่นรกแตกเลยกูบอกนะ แม่ง โคตรแบบ สุดโมโหนะท่านผู้ชมโอเคผมว่าผมไม่ไปทะเลทรายแล้วกูเลือกใหม่ดีกว่ากูไปทะเลดีกว่าท่านผู้ชมนะ ถามว่าไปทะเลไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไปกันก่อนท่านผู้ชมนะ โอเคแป๊บนึงกูเกลียดเสียงมังกรที่ไล่หลังกูมาว่ะคือเวลากูเดินแม่งเสียงแม่งโผล่มาตลอด ไม่เข้าใจ โอเคเดี๋ยวเราขุดต้นไม้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า ไม้กูหมดแล้วกูก็ดันได้ sapling ต้นนี้มาจากไหนไม่รู้นะก็เลยเอามาปลูกซะเลยนะเป็นไงก็โอ้โหสูงเหมือนกันนะผู้ชมคิดสภาพว่าเรามีบ้านอยู่บนนั้น ได้อยู่นะได้อยู่นะทำเป็นแบบป้อมปราการอะไรเงี้ย แล้วไซคอบก็จะจับกูแดกอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับเรือ สุดยอดไปเดี๋ยวเราไปทะเลกันเดี๋ยวเอาของไปแค่นี้จริงๆเหรอ แค่นี้แหละไปเลยซึ่งทะเลมันจะอยู่ตรงเหมืองท่านผู้ชมนะเห็นไหมไอ้รูปเห็นรูปไอ้ pickaxe ไหมนั่นแหละนะซึ่งมันก็เป็นตรงเหมืองที่กูไปขุดนะ แล้วก็พอมองออกไป ทางข้างหน้ามันก็จะเจอทะเลพอดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยเลยท่านผู้ชมมองดูแล้วกัน กูจะฆ่ามันก่อนนะไอ้เสือมาเอาธนูกูเดี๋ยวแป๊บนึงธนูกูหายโอเค ทำไมโอ้ยทำไมไม่เอาดาบลงไปไฟกับมันยังดีวะ โอ้ยเออทำแบบจอได้ไหมไอซ์ลมาเบชอะไรสักอย่างเออตายแล้วเย่บ้าเอ้ยมันกัดทะลุเรือได้ด้วยเหรอกูเสียวกูเดินทางเจอคาเคนนี่จะชิบหายเอานี่ แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเราเจอคาเคนเราจะทุบเรือแล้วก็วาร์ปกลับบ้านทันทีทันใดท่านผู้ชมนะเออเราไปทางนี้กัน โอเคเราเจออู้เราเจอแมวน้ำเราเจออุ๋งอุ๋งจะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉลามเสือเอ้ยไม่ปลอดภัยนะผู้ชม เราได้เอาเราฆ่าฉลามตัวตะกี้นี้นี่หว่าเราได้ tiger fin เสียงมังกรดังจังวะผมเชื่อว่าครั้งนี้คงจะไม่ไดยินมันอีก เชื่ออย่างนั้น โอ้ยแมวน้ำน่ารักจังเลยนะ ใครฆ่ามันกูบอกเลยว่าไอ้คนนั้นมันใจบาปมากนะผู้ชม ว่าแต่ตรงนั้นมันมี netherrack มันอย่าบอกนะว่ามันจะเป็นประตู ใช่ไหม ใช่ไหมวะเออใช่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  ลอง เฮ้ยระวังติดอะไรวะเธอ thermo hyperthermia เออ นั่นไง เหยียบแมกมาปุ๊บกูติดทันที แม่งเอ้ยจะบอกว่านี่คือเกาะเล็กๆอ่ะ ใช่ไหม เออเว้ยมันเป็นเกาะเล็กๆจริงด้วย หรือว่าอย่าบอกนี่คือทะเลสาบจริงๆแต่ว่าแค่ map มันไม่โหลดเฉยๆ เออเป็นไปได้แต่กูบอกเลยว่ากูจะเดินทางเป็นเส้นตรง จะเดินทางเป็นเส้นตรงแล้วเมื่อเราหลงทางใดเราก็สามารถกลับไปได้ทางนั้นก็คือนี่ Return Scroll เรามีแล้วกูบอกเลยว่าสุดยอดเป็นป่าใหญ่เลยนี่นะแต่ว่าเราต้องการทะเลทราย ไม่เป็นไรหรอกเราค่อยหาได้เรา ว่ายน้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดก่อนไปสุดตรงไหนก็สุดตรงนั้นแหละกูว่าเราจะออกทะเลไปตามหา สมบัติของโกโรเจอร์ เราจะไปเกรนด์ไลน์กัน เสียงมังกรแม่ง โอ้กูเพลียมากแม่งเสียงดังชิบหายโอเค ตายแล้วกูว่าแม่งจะไม่มีวันหายด้วย <laughs> เออ กูว่าไม่มีวันหายชัวร์ 100% การันตีโดยเจ้าของช่องเราเจออะไรอ่ะมันเป็นสัตว์ในนิยายมันชื่ออะไรวะเอก กิฟฟอนกิฟฟินชื่ออะไรวะลืมละ แม่งไม่ได้อ่านพวกเทพนิยายนานเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมบอกไปผมมี tool belt ผม craft tool belt มาแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่ แม่แล้ว pickaxe นี้กูบอกเลยว่าใช้ดีมากนะขุด obsidian ไม่พอนะ มันขุดได้เกือบทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขุดอะไรได้อีกไหมเพราะว่าผมทดลองมาแค่ obsidian อะ ใช่ อยากเจอน้ำแข็งอะอยากได้น้ำแข็งอะ เพราะว่าเราสามารถเอาไป craft เป็น IQ ได้แล้วเราสามารถเอาไป craft ยาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ยาแบบ cold resistant เป็นแบบ ป้องกันอากาศหนาวใช่โอ้กูบอกเลยว่ากูอยู่ได้ที่นี่เป็นชั่วโมงเพราะว่ากูมีนี่กูมี return scrolls แล้วเจอ ปลาไหล เจอปลาไหลด้วยเดี๋ยวก็จับ ยำแดกซะเลย บอกเลยว่ามานี่แทบไม่เจอส้นตีนอะไรเลยท่านผู้ชม <laughs> กูไม่เจออะไรเลยนะแต่ว่าโอ้ <laughs> น้ำเราหมดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวตักน้ำก่อนนะแป๊บนึงเย้ตักน้ำแล้วก็หยิบ charcoal ออกมา หยิบ charcoal แล้วใส่นี่ใส่นี่อ่ะแล้วก็จะได้น้ำสะอาดมาแล้วท่านผู้ชมไม่ไหวเราก็ warp กลับบ้านเลยท่านผู้ชมนะแม่ เป็นอะไรที่ this is so amazing มาก part นี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะพูดติดๆขัดๆไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรน่าจะเป็นเพราะว่า คลิปที่แล้วคนดูน้อยนะก็เลยไม่ค่อยมีกระจิตกระใจนะแต่เราก็จะตั้งใจทำนะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ผมนั้นใฝ่ฝันมานานแล้วว่าผมจะทำ YouTube ให้ได้นะซึ่งกูฝันมาตั้งแต่เกิดท่านผู้ชมนะคือ กูแบบเกิดมาร้องอูแวอูแวนะก็เรียกได้ว่ากูนั้น มีดาวที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้อย่างแน่นอนนะแต่ก่อนอื่นที่มึงจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีนั้นมึงพูดให้มันแบบคล่องๆหน่อยดีกว่ามั้งตอนนี้เราเจอ biome อะไรวะเนี่ยเหมือน swamp แต่มันก็ไม่ใช่ swamp <laughs> มันคืออะไรวะ ไม่รู้แต่ โอ้ยฮันป่าดงพงพลี ดงพญาเย็นดงพญาไฟ มาให้หมดท่านผู้ชม โอ้ นี่มัน ออโรรานี่ว่ะ ออโรราท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้จักออโรราไหมนะท่านผู้ชมรู้จักหรือเปล่าถ้ารู้จักก็ คอมเมนต์ใครไม่รู้จักก็ไม่รู้จักต่อไปท่านผู้ชมนะขอให้โชคดีนะแล้วก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองแล้วกันโอ้ยมันแหลกแปลกๆว่ะมันเป็นอะไรวะ ข้างนะมีซอมบี้2ตัวเดินเข้ามาลุมแล้วตรงนั้นมีแสงเหมือนจะเป็นอะไร มันคืออะไรถ้าเป็นสิ่งก่อสร้างจะดีแต่ถ้าเป็นลาวากูจะเศร้าใจมาก โอเคกูเศร้าเลยคือบอกเลยว่าเวอร์ชั่นล่าสุดนี้นะก็คือเวอร์ชั่นที่ผมเล่นอยู่นะก็คือเป็นเวอร์ชั่น 1.16.5 นะ monster เกิดเยอะชิบหายท่านผู้ชมนะเรียกได้ว่าแม่งจะเอาชีวิตกูให้ได้ท่านผู้ชมนะ กูเดินไปไหนแม่งก็เกิดทุกที่กูบอกเลย สุดยอดโอ้แล้วเจอทหารโอ้หนีดีกว่า ถึงโอ้เชียดเฮ้ยมึงลงมาได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดดมาจากเขาเหรอเออมึงโดดมาจากเขาเหรอไง บ้าจริงโอ้บนภูเขามีอะไรรอเราอยู่นะ บนภูเขามันมีอะไรรอเราอยู่มีโอมีทหารรออยู่โอ้โหเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยกูบอกเลยไม่รอดไม่รอดไม่รอดแน่นอน ไม่รอดแน่นอน ไม่รอดไม่รอดไม่รอดแต่เราต้องรอด มาไกลขนาดนี้แล้ว เดี๋ยว creeper แม่งจะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งโดดน้ำลงน้ำเออ แม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> แมงเข้ามาเฉยกูปิดหน้าต่างก่อน ความชิบหายมาเยอะแล้วท่านผู้ชมนะ คือ โอ้โหกูไม่น่าเลย คือแมงเม่าแม่งบุกท่านผู้ชมนะหน้าฝนนี้เป็นส้นตีนอะไรไม่รู้แมงเม่าบุกเยอะชิบหายท่านผู้ชมนะแล้วกูดันปิดหน้าต่างไม่ทัน <laughs> ชิบหายกูจะโดนด่าไหมเนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวกูบอกเลยกูจะเคลียร์มึงออก จากห้อง เอออุ้ยเราเจอ lobster ท่านผู้ชมนะน่ากินจังเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาแต่เจออะไรวะฉลามไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยมังกรมังกร มังกร มังกรทิ้งเรือกลับบ้าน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 แหลกเลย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 ชิบหายอะ ชิบหาย ชิบหายอะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านด่วนกลับบ้านด้วยด่วนโอ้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  โอ้แหลกเลยแหลกเลย โอ้ยคือแต่กี้นี้กูอธิบายถึงไหนแล้วนะคือเออใช่ mod The End Remastered Remastered ช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่ามันคือ mod ที่เปลี่ยนรูปแบบของประตู The End ทิ้งไปหมดเลยนะผู้ชมนะเออซึ่งประตูแบบเก่าคือใช้ไม่ได้แล้วนะก็ต้องใช้แบบประตูแบบใหม่นะซึ่งแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนวะแล้วผมบอกเลยว่าน่าจะ ทำยาวแน่เลยซีรีส์นี้นะน่าจะเป็นการผจญภัยที่น่าจะสุดยอดนะเพราะว่านี่เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมตั้งแต่แถวเนี้ยจนถึงเนี้ยเห็นไหมมันเป็น Eye of Ender รูปแบบใหม่นะผู้ชมนะ ก็โอเคท่านผู้ชมนะก็เป้าหมายของ EP นี้นะก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะผู้ชมนะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะสำหรับ แหม part หน้าจะทำอะไรก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะเพราะว่ากูไม่อยากตั้งไว้ในคลิปนะเดี๋ยวกูพอจะทำจริงๆทำไม่ได้นะผู้ชมนะเออฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอกูไปฟาร์มแล้วกูจะมาบอกแล้วกันเนาะโอเคผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมนะส่วนถ้ามีคำหยาบที่ ทำให้ท่านผู้ชมนั้นรู้สึกแบบกูอยากจะฆ่ามึง ขอโทษนะเพราะว่าคือบางทีกูก็แบบอินเกินไปหรือแบบว่าเสริมอรรถรสเกินไปนะก็ <laughs> นั่นแหละนะก็ตามระเบียบนะผู้ชมโอเคนะก็ไปละนะเจอกัน EP 4 หรือ part หน้าเป็น Standard ดีวะ ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่ารอดูแล้วกัน โอเค ไปละท่านผู้ชม บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย